สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน mod ของ Minecraft ZOOMANOLY กันค่ะ ซึ่ง mod ZOONOMALY ตัวนี้ก็อัปเดตมาอีกแล้วนะ มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนกันบ้าง จิ้ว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 
นี่นะยิงเลยยิงเลยอ๋ออ๋ออ๋ออย่าเพิ่งยิงพี่เคนโอ้เจ็บจุง
นี่มันปืนดอกไม้นี่นะยิงออกมาเป็นคริสตัลเฉยเลย
สวยดีเหมือนกันนะ
แต่ว่ามันติด slow นะ เรามาดูไข่ใบแรกกันดีกว่า ไข่ใบแรกเนี่ยมันชื่อว่าเจ้าสไตเกอร์ มาดูซิว่าโมเดลมันเป็นยังไง ตัวสีขาว ตัวสูงสูงยาวๆ ขายาวแขนยาว
โอ้ยตัวอย่างสูงเลยสยองอ่ะ
นึกว่าเปรต Siren Head <laughs> ทำไมตัวยาวอย่างเงี้ย สูงปรี๊ดเลยดูดิ เฮ้ย มันยิ้มกว้างใส่เลยนะ นี่มันสวนสัตว์หน้าผีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะคุณชาวบ้านพาไปเที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์นี่มันมีเจ้าตัวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันยกขาเตะพลิ้วพลิ้ว
<laughs> โดนเตะด้วยตาตุ่ม
เตะด้วยหน้าแข้ง <laughs> เลี้ยงด้วยลำแข้งดูดิ ถ้าลองให้สู้กับโกเลมล่ะเฮ้ยดูดิเฮ้ยมันเตะโกเลม
คุณโกเลนสู้เขา
แต่เหมือนว่ามันจะสู้โกเลมไม่ได้นะ มันตีไม่โดนโกเลมอ่ะ
เอาน่าสงสารจุงไม่นะ
มันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้น ต่อไปจะเป็น Giant Fish จะปลาบรุกเฮ้ย มันมาแล้ว มันมาอยู่ในสวนสัตว์สยองขวัญแล้ว
อ๋อหอตัวอย่างใหญ่เลยตัวเบ้อเร่อเลย
ใน Roblox เราก็เคยเห็นแล้วนะ มันอยู่ใน Merge World โอ้โห ดูดิ ปลาตัวใหญ่มาก มันคือเจ้าบรูซ แล้วถ้าเสกในน้ำล่ะเอ้ย ดูฟันมันดิเอ้ย มันเหมือนจริงๆอะเนี่ย โอ้โห นี่มันปลา monster อะไรเนี่ย ดูดิเฮ้ย ดูใต้น้ำ
ดูเขี้ยวมันดิถ้าเราถูกมันงับเข้าไปทำไงอ่ะ
อันนั้นเขี้ยวหรือใบเลื่อยน่ะ โอ้ ดูมันว่ายน้ำดิ หรือว่ามันดิ้นกระเดวกระเดวกันแน่ มันอาจจะน็อกน้ำก็ได้นะ แล้วตัวต่อไปก็คือเจ้าแบร์ค่ะ นี่เลย มันก็จะไม่เหมือนหมีตัวสั้นๆนะ มันก็จะตัวยาวๆ แขนยาวขายาวตัวสีดำแบบนี้
หัวเล็กนิดเดียว
เฮ้ย เหมือนตัวเมื่อกี้เลย เหมือนเจ้าสไปเกอร์เลยอะ
เจ้าหมีน้อยสู้เขาเอา
แต่มันตีไม่แรงนะ มันใช้ท่าเตะเอา เฮ้ย เดี๋ยวลองให้มันลุมดิ ถ้ามันลุมก็พอไหว แต่ว่าถ้าตัวต่อตัวเนี่ย ไม่น่าจะชนะโกเลมหรอก
อย่างนี้เขาเรียกหมีหมู่
แล้วตัวต่อไปค่ะคือเจ้ากระต่ายอ้วน ไหนลองดูดิ เฮ้ยนี่ดูดิตัวใหญ่มากเลย นี่มันกระต่ายหน้าผีนี่นะ เฮ้ยดูดิอ้วนตูตามากเลย กระต่ายยักษ์ <laughs> ให้เราสู้กับโกเลมเลยดิ
เฮ้ยตีไม่ถึงอะติดพุงอะ
พยายามจะต่อยโกเลมนะ แต่ว่ามันแบบสะบัดแขนไปไม่ถึงอะเนาะ อาจจะติดพุงก็ได้นะ แล้วเพิ่มจำนวนละกัน มันจะได้ช่วยกันตี นี่ขนาดสองตัวก็ยังไม่ค่อยจะตีโดนโกเลมสักเท่าไหร่หรอกนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยอย่าแล้ว เฮ้ยมันเลี่ยงไปตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยแต่มันจะสู้โกเลมไหวเปล่าไม่น่าจะไหว นี่ไงสู้โกเลมไม่ไหวจริงๆด้วย ต่อไปก็จะเป็น Zookeeper ค่ะ นี่เลย คนนี้พระเอกของเราวิตัวสูงใหญ่ขึ้นเยอะเลยดูดิ
ทำไมเขาใส่เสื้อรัดติ้วขนาดนั้นพุงพุ้ยเลยอะ
เฮ้ยตัวนี้มันกลายพันธุ์มาแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาเป็นไกด์นำเที่ยวหน้าผีอ่ะดูนี่ตัวเขาใหญ่กว่าเราเยอะมากเลยอ่ะไซส์ยักษ์ไปเลยอ่ะ
คุณชาวบ้านท่าทางมีความสุขใหญ่เลย
ใน mod แรกที่เราเจอตัวเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ตอนนี้เขาอัปเดตตัวใหญ่ขึ้นเยอะแล้ว หน้าตาเขาดูเหี้ยมมากเลยนะแต่ว่าเขาตีไม่แรงเลยเขาสู้โกเลมไม่ไหวด้วยซ้ำนะ
แก๊งนี้พุงใหญ่อะพุงบางตีไม่โดน
แก๊งนี้หน้าผีทั้งแก๊ง <laughs> ต่อไปจะเป็นเจ้าช้าง elephant มาดูเจ้าช้าง elephant กันบ้างดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเตรียมขวิดแล้วนี่นายเป็นช้างหรือนายเป็นวัวกระทิงกันแน่เนี่ยไอ้มันมันเตรียมแล้วพี่เคนมันเตรียมไปสวบชาวบ้านแล้ว
พร้อมจะขวิดแล้วงวงไม่ต้องเอาหัวขวิดดีกว่า
อ่ะไม่มีงวง <laughs> อุ้ยแต่ปกติช้างมันก็ดุอยู่แล้วนะต้องมีควานช้างคอยประกบอ่ะไม่งั้นมันจะดุ
นี่ส่งคนโกเลมไปดีกว่า
โอ้ เอาคุณก็เลยไปเป็นควานช้างดีแม่โอ้ยสามลุมหนึ่งก็ยังสู้โกเลมไม่ค่อยจะไหวเพิ่มจำนวนเข้าไปอีกดีกว่า
ไหวไหมคุณโกเลม
โกเลมไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อย
เจอช้างหน้าผีเอาเข้าไปอย่างเงี้ยล่ะโอ้โหทำไมช้างไม่มีหาง <laughs> ตัวต่อไปนะคะน่าจะเป็นหมีโคล่า monster เนาะหน้าตามันเหมือนหมีโคล่าเลยนะดูดิเฮ้ยตัวมันป้อมๆนะแล้วเขาก็ชอบกัดชาวบ้านด้วย
เอาตรงไหนเป็นเหมือนบอกพี่เคนดิ
เฮ้ยมันเอาหัวดันนะมันเอาหัวขวิดเห็นป่ะ <laughs> มันเอาหัวโขกชาวบ้านน่ะ
หน้าตาน้องดุร้ายมากเลยอะ
หน้าตาหน้าผีอะสยองขวัญมาล่ะถ้าไปสวนสัตว์เจอแบบนี้ก็วิ่งเหมือนกันนะเพนเหมือนกันล่ะสับเท้าแตกเลยนะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้า Smile Cat เจ้า Smile Cat เนี่ยก็น่าจะเป็นแมวยิ้มนะทำไมคอยาวจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้องยิ้มได้น้องยิ้มจริงๆด้วย
รู้สึกว่าในนี้จะไม่มีเจ้ายีราฟนะแต่ว่าจะมีเจ้าแมวยิ้มนี่แหละเฮ้ยมันไล่ขวิดชาวบ้านใหญ่แล้วเหมือนมันไล่กัดชาวบ้านเลยอ่ะเอาหัวจิกกันนะเพราะว่าคอมันยาวอะเนาะลองให้สู้กับโกเลมมือดีกว่าอุ้ยก็ยังสู้โกเลมไม่ไหวไทยงั้นสองต่อหนึ่ง
พี่เคนว่านะ
สองรุมหนึ่งแล้วกัน
สวนสัตว์นี้ต้องจ้างคุณโกเลมมาเป็นคนดูแลล่ะไม่งั้นวุ่นวายตายเลย
คราวนี้อ่ะตีสัตว์หมดสวนสัตว์หมดอ่ะ
โอ้เจ๊งแน่
คนมาเที่ยวไม่ได้ดูสัตว์ต่อ <laughs> ดูตะกงเปล่าๆ
ดูแต่กรงอะนะ ตายหมดแล้ว
<laughs> ต่อไปจะเป็นเจ้า Monkey Monster ก็จะเป็นเจ้าลิงจ่อ monster นะโมเดลใหม่
เฮ้ยดูขามันดิขาสั้นจุง
อะไรมีหัวนมเลยเห็นเปล่าเฮ้ยขาสั้นแต่แขนยาวอันนี้ถูกต้องแล้วล่ะสำเนาถูกต้องเขากำลังจะไปกัดชาวบ้านเฮ้ยนี่มันเอามือตีชาวบ้านใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหดุจุง
งั้นลองสู้กับโกเลมเยอะๆดิเอาโกเลมตัวเดียวแล้วก็เอาลิง monster เยอะๆเขาบอกว่าเหมือนกับลิงลพบุรีเลยเห็นเปล่านึกว่าลิงลพบุรีเนี่ย
ไอ้แก๊งโลกเพฉันเหรอนี่แน่เรียบร้อย
จะไปเหลืออะไรล่ะเพราะว่าลิงเนี่ยมันตีแรงแล้วก็ตีเร็วมากเลยนะแล้วตัวต่อไปค่ะเขาก็คือ Cute Lily Frog ค่ะอืมมันจะเหมือนกบดอกบัวใช่ไหม
อุ้ยเหมือนกบจริงๆด้วยนี่มันลูกออสร่างแรกหรือเปล่า
มันคือกบใบบัว
ดูน้องดิซอยขาถี่มากเลย
เหมือนลูกออสมากเลยอ๋อเป็นเป็นกบกลายพันธุ์นะเปล่า
แต่เขาเป็นเด็กดีเขาไม่ตีคุณชาวบ้านน่ะ
เฮ้ยมันปายาได้เหมือนแม่มดเลย
เฮ้ยสายโหดนี่นะ
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่น่าจะกินยาฮิวนะเพราะว่ามันตายรัวๆล่ะดูดิดูดิมันสู้โกเลมไม่ได้มันก็พยายามจะปายาใส่โกเลมนะแต่โกเลมอะเขาตีแรงเกิน ต่อไปก็จะเป็นเจ้า Fox Monster เจ้าสุนัขจิ้งจอกอีกโมเดลหนึ่งตอนนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่นะไอ้ดูดีมันเหมือนสุนัขจิ้งจอกตรงไหนเนี่ย
พี่เคนว่าเหมือนเกมลินมากกว่านะ
ใช่เขาก็ว่าเหมือนเดบบี้นะ <laughs> ลองยิงดิติ้ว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 
เนี่ยยิงเลย นี่จิ้ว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 
เฮ้ยปืนใช้ได้ผล
เดี๋ยวอย่ารังแกนั้น
ปืนยิงได้
รังแกนั้นทำไมเนี่ย
มันกัดชาวบ้านปะเฮ้ยมันอยากกัดชาวบ้านแต่ว่ามันเดินช้าปืนของเรามันยิงติดสถานะเดินช้าอ๋อนี่ไงนี่ไงมาตีคุณชาวบ้านแล้วเฮ้ยมันหน้าผีนี่นะ
น่ากลัว
สุนัขจิ้งจอกหน้าผี <laughs> แล้วตัวต่อไปนะคะก็คือเจ้าบรอฟมันน่าจะเป็นสลามมาเปล่าอ่ะเจ้าตัวนี้เราเคยเห็นนะรูปร่างหน้าตามันเหมือนสลามไหมล่ะ
อะโดสลามตัวแค่นี้มันจะทำอะไรได้มันจะไปเก่งอะไรอ่ะ
มันเป็นการผสมพันธุ์ที่ผิดพลาดหรือเปล่าอ่ะมันเลยออกมาหน้าตาเป็นสลามแบบเนี้ยเฮ้ยมันปายาได้
เฮ้ยทำไมหน้าตาแบบนี้แต่น้องโหดอ่ะ
เฮ้ยมันดื่มยาฮิวเลือดได้ด้วยนะเฮ้ยมันฮิวเลือดตัวเองได้ด้วย
จริงดิ เฮ้ยคุณโกเลมสู้เขาอย่าให้เสียชื่อนะ
เฮ้ยมันโหดอยู่มันโหดอยู่โอ้สุดยอดสุดยอดเฮ้ยตัวแค่เนี้ยตัวเท่ากับโกเลมเลย
แพ้สลามนี่เสียชื่อยันชาติหน้าเลยนะ
ถ้าทางจากคุณโกเลมจะแพ้แหละดูดิมันปายาใส่โกเลมรัวๆล่ะ
คุณโกเลมสู้เขา
มันไม่ตีโกเลมนะแต่ว่าไม่เข้าไปจู่โจม damage นะแต่ว่าใช้วิธีปายาใส่เป็นไง
นั่นไงเรียบร้อย
ในที่สุดก็ชนะโกเลมโกเลมก็แพ้ไปนะแล้วตัวต่อไปก็คือเจ้า bird ค่ะ bird monster เป็นเจ้านกเออแต่ว่ามันดูเหมือนนกกระจอกเทศเลยเนาะ
เฮ้ยนี่มันจมูกคุณสโนว์แมนนี่
แต่มันเหมือนเอาแครอทมาแปะตรงปากมันเลยอะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ตีชาวบ้านแต่ว่าโกเลมมันตีมันแน่นอน
โอ้โห <laughs> เสิร์ฟเลย
มันไม่สู้ด้วยนะวิทำไมไม่สู้โกเลมอะ
บินเหมือนนกเลย
แต่ว่าตัวอื่นยังสู้โกเลมเลยนะตัวนี้เขาไม่สู้โกเลมแบบคอยจะหนีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ตีชาวบ้านด้วยวันนั้นน้องแค่หน้าผีแต่ว่านั้นไม่ดู
นั้นเป็นนกใจดี
มาดูตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้มันคือฮอสหรือว่าเจ้าม้าหน้าผีโอ้โหเดี๋ยวทำไมคอตกอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยน่ากลัวอีกแล้วอ่ะ
รูปทรงคล้ายๆกับเจ้ายีราฟ monster เลยนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นม้าคอมันเลยสั้นกว่า
อ้าวไม่น้องปากบูบี้งั้นน่ะ
ซึ่งน้องก็ไม่กัดชาวบ้านแล้วก็ไม่สู้คนนะ
กระจายเลย
เขาเลยโดนโกเลมโจมตีสน่วมเลยต่อไปจะเป็นเจ้า cow monster ค่ะตัวนี้ก็ไม่โจมตีเหมือนกันนี่เป็นเจ้าวัว monster ให้วัวที่รีดนมไม่ได้วัวหน้าผีซึ่งเขาก็ไม่ทำอะไรชาวบ้านนะเขาแค่แบบว่ามาตุ้งแชร์ตุ้งแชร์แบบให้เห็นแล้วแบบว่านึกว่าเป็นสวนสัตว์หน้าผีเฉยๆแต่ว่าโกเลมมันก็ตีอยู่ดีอ่ะ
สองทีตุยเลยอ่ะ เฮ้ยเขาปายาได้
อ๋อมันไม่เปิดก่อนแต่ว่ามันปายาใส่โกเลมได้
อย่างนี้ต้องจัดไปจัดหนักเลย
เอาเยอะๆนี่เอามาช่วยกัน
โอ้โหเยอะเกิน
แต่รู้สึกว่าม้าจะไม่โจมตีนะรู้สึกว่าที่โจมตีก็จะเป็นเจ้าวัวนี่แหละ
<laughs> เอาเลยทุกคนสู้เขาอย่าไปยอมนะ
โกเลมไม่น่ารอดนั่นไงโดนลุมซักขนาดนี้ก็นั่นแหละเวลาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับเป็นฝูงใช่ไหมโอเคจ้ะแต่วันนี้เราก็รีวิว mod ของ ZOONOMALY ตัวใหม่ไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย